สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาลแนลครับ อยู่ในบ้านครับ สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นจักตอกสิแม่นตอกข้าวครับ พี่น้องไปเบิ่งกันครับ ครับพี่น้อง มาฮอดพ่อใหญ่แล้วครับเพิ่นจักตอกสวัสดีครับ
ครับผม
อันเฮ็ดหยังน้อครับพ่อ
ประเพณีเขาดำนาแล้วเดือนแปดเดือนเก้าเขาก็ต้องเอาตอกเขาไว้สามารถเข้า
โอ้ครับครับ
เอาเฟืองมัดบัดบุดีคือเอาตอก
อืมอันตอกไม้หยังครับนี่
ตอกไม้บงไม้ไผ่ป่าแล้วแต่มี
อืม
ตามถนัด ซื้อเพิ่นก็ลำละห้าสิบ
ครับ
มาจากก็ได้ลำละพันกว่าก็ใครกว่าไปซื้อเขา
อืมคันซื้อเขานี่เขาเอาจั่งใดครับ
พันละสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
พันเส้นต่อสองร้อยห้าสิบบาท
อืมพันพันเส้น
พันเส้น
ต่อสองร้อยห้าสิบ
ครับ
อืม อันไม้บงนี่มันแพงอยู่บ่หรือ
สองร้อยห้าสิบไม้บงไม้ไผ่สองร้อยถ้วน
อ๋อ
ไม้ไผ่ป่า
โอ้ครับครับ
ไม้ไผ่บ้านก็สองร้อยถ้วน
แต่ว่าความเหนียวนี่สู้ไม้บงบ่ได้เนาะ
ครับ
อืม
ไม้บงมันคุณภาพมันดีซึ่งบ่
อืม
ซึ่งบ่พลอยคอ
นี่ครับพี่น้องเส้นตอกว่าเพิ่นตอกไม้อันไม้บง
มัดหัวก็ได้ไผ่หญ้าก็ได้
อืม ความเหนียวนี่บ่สู้ไม้บงเนาะครับ
ครับ
อืมนี่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเอิ้นเอิ้นกีบบ่หรือเอิ้นจั่งใดครับนี่
เอิ้นกีบ
อ๋อ
กีบหนึ่งห้าเซนสิบเซน
อืม
บางคนเขาก็ซื้อร้อยพันละสามร้อยซุมเพิ่นมีเงิน
อืม
เฮาบ่มีเงินเฮาก็ใช้แรงผู้สูงอายุ
อืม
เฮ็ดเล่น
จักเล่นไปนี่เนาะครับ
จักเล่นมีผู้ซื้อก็ขาย
อืม
ผู้ลางคนก็เอาเข้าแลก
อืม
ผมยากจนบางคนจักได้หลายก็ไปฝากร้านค้าเขาขายให้เขาเอาร้อยละสิบบาท
อืม อันโทษเด้อครับ คุณพ่อ คุณพ่ออายุจักปีแล้วครับนี่
อายุเจ็ดสิบสามปี
อ๋อเจ็ดสิบสามปีแล้วเนาะครับ ครับพี่น้องเบิ่งพ่อเพิ่นครับพ่อใหญ่เพิ่นอายุเจ็ดสิบสามปีพี่น้อง เพิ่นก็จักตอก
เออ
เพิ่นจักตอกพี่น้อง วัยผู้เฒ่าพี่น้องเฮ็ดช่วงเกษียณเกษียณเวียกครับบ่แม่นวัยรุ่นนี้เฮ็ดเวียก
เฮ็ดหนักนำเขาบ่ได้
เฮ็ดหนักบ่ได้พี่น้อง เขาเลยเอิ้นไทบ้าน เอิ้นก็เลยเอิ้นว่าเกษียณบ่แม่นเกษียณครูเกษียณหยังเดะครับเกษียณแบบว่า
เกษียณอายุ
เกษียณอายุแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดหนักบ่ได้คือเก่าบ่คือหลักสี่สิบสามสิบเพิ่นนั่นครับ พี่น้องก็ได้จักตอก
ไถหญ้า
อืม
แรงผู้เฒ่า อันใดเราเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
ครับ โอ้ไผ่หญ้านี่ก็เฮ็ดเป็นบ่พ่อ
เฮ็ดเป็นครับ
อืม
ด้านจักสานเฮ็ดเป็นซุแนว
ไผ่หญ้านี่ซุมื้อนี้ก็หายากเนาะครับ
แผ่นละยี่สิบห้าบาทไผ่ละยี่สิบห้าบาท
อืม
มันหากบ่มีหญ้ายามฝนยามแล้งก็เอามาไผ่
อืม
เกี่ยวข้าวแล้วก็เกี่ยวหญ้านำเอามาไผ่จ้างเขาหาบมาให้ใส่รถแก่มาให้
อืม นี่แหละครับพี่น้อง
ชาวดอยมันเป็นจั่งซี้ เราห่างไกลความเจริญ
<laughs> ไกลไกลในเมืองเนาะครับ
ไกลในเมือง
เจ็บไข้อุ่นๆ
รถบัสบ่เห็นจักเทื่อ
อืม ยามเจ็บไข้อุ่นๆนี่ก็ไปยากลำบากเนาะ
ห่างจากอำเภอโรงบาลก็สามร้อยกิโล
ครับ
บางครั้งก็ได้หามกันใส่ล้อขวมน้ำแกง
อืม
ถนนหนทางก็บ่มี บ้านห่างไกล
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง แม่นความพ่อใหญ่ว่าเด้อครับ บ้านเรามันไกล ไกลในเมืองครับ ไกลอำเภอ ไกลจังหวัด เป็นสองสามร้อยครับพี่น้อง เพื่อสิไปฮอดสองสามร้อยโล มันไกลอำเภอ ไกลจังหวัด มันอยู่บ้านนอกครับพี่น้อง อยู่นอกเมือง ไกลฮอดนอกเมืองมาอีกครับ ติดภูเด้พี่น้อง ผมจะให้เบิ่งบรรยากาศบ้าน บรรยากาศบ้านพี่น้อง แต่ละหลังก็พอนี่แหละครับ พี่น้องบ้านนอกคอกนาเราเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่แหละครับ อันเรือนพ่อใหญ่ที่ไปสัมภาษณ์เพิ่นนั่นครับ พี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะบ้านนอกคอกนาเรามันก็ หน้าแล้งก็แห้งแล้งพี่น้อง หน้าฝนนี่ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ แนวอยู่แนวกินก็บ่อึดปีนี้ หน้านี่ครับพี่น้อง หน้าฝนหน้านา แต่ว่าหน้าแล้งก็คือว่าแหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ครับพี่น้องผมก็ขอจบเพียงส่ำนี้ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผมในเด้อ ผมหนุ่มหน้ามนคนบ้านโป่ง ชาลแนลครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี อย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้อง ผมก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ